รอยยังรักถึงยังรอ อีก
อาเฟื่อง
คุณปริญญาช่วยด้วยค่ะ
อาเฟื่อง อาทำอะไรอ่ะ อาเฟื่องหยุดนะครับ อา นี่อาบ้าไปแล้วเหรอ คุณยุรี คุณนี่เป็นอะไรนะ อาเฟื่อง ทำไมอาทำแบบนี้
พี่ชาย พี่ชาย เกิดอะไรขึ้นคะ
นี่อย่าบอกนะครับว่า ปัทมา
อาเฟือง อาเฟือง อาเฟืองเป็นอะไรอะคะ
นี่ อามอยู่ที่นี่ได้ไง แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ไม่จริงนะปริญญา คนอย่างอาไม่มีทางทำเรื่องบัตรสีแบบนั้นได้ลงคอ มันเป็นไปไม่ได้
แต่ผมเห็นกับตานะครับอา
ไม่น่าเชื่อเลยนะ แก่ปูนนี้แล้วยังตัณหากลับอีก
นี่หนึ่งนี่พูดดีๆนะ
แล้วทำไมล่ะ
ใจเย็นก่อนนะครับ ผมว่าเราค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้
พี่ชายคะ แน่ใจเหรอคะว่าไม่ได้เข้าใจผิดอะ
พี่เชื่อในสิ่งที่ตาเห็น อับเรื่อง ผมผิดหวังมากนะครับ ไม่นึกเลย ว่าอาที่ผมเคารพรัก จะเป็นคนแบบนี้
ปริญญา อาสาบานได้นะว่าอาไม่ได้ล่วงเกินมยุรีเลย ถ้าเกิดว่าอาทำอย่างนี้จริงๆ ขอให้อาตายภายใน3 วัน 7 วัน
อย่าสาบานเลยครับอา บ้านเรามีคนตายมามากพอแล้ว ผมไม่อยากมีคนตายเพิ่มอีกคนหนึ่ง
นี่หลานไม่ได้เชื่อในสิ่งที่อาพูดเลยใช่ไหม
จะให้ผมเชื่อคำพูดอางั้นเหรอครับ ในเมื่อสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าอาทำในคุณมายุรี
แต่อาไม่ได้ทำ หลวงนฤบาลมันเข้าสิงอา มันบังคับร่างกายอาให้อาทำเรื่องชั่วๆมันต้องการให้พวกเราทะเลาะกันมันต้องการทำให้เราเข่นฆ่ากันมันต้องการทำลายพวกเราเข้าใจไหมปริญญาเข้าใจที่อาพูด
อาพอนะครับ จะโทษผีโทษสางเลย ผีสางเนี่ย มันมีจริงที่ไหนแล้ว
อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้อะนะคะพี่ชาย นะคะเปลื้อง
อาไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว เพราะถึงพูดไป ก็ไม่มีใครเชื่ออา ตอนแรก ว่าคุณเฉิดโฉม เสียเพ้ง แล้วก็นายปราโมท แม้แต่ทั้งพี่ปั้น ก็ยังกลายเป็น ฆาตกรที่ดูชั่วช้า แล้วตอนนี้ อาก็กลายเป็นคนที่วิปริตวิตถาร เห็นหรือยัง ว่าหลวงนฤบาล มันทำอะไรกับพวกเราไว้ มันต้องการให้พวกเราวิบัติแล้วก็ชิบหายเข้าใจไหม
อาก็รู้ ว่าผมไม่เชื่อเรื่องผีสาง ผมเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นเท่านั้น
ใช่ สักวัน หลานก็ต้องเชื่อ
อาเปลื้องอาเปลื้องใจไหนคะอาเปลื้อง
อาอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว ขืนอาอยู่ที่นี่ต่อไป ไม่รู้ว่ามันจะสิ่งที่อาทำเรื่องชั่วๆได้อีก แต่มา หลานไม่ต้องเป็นห่วงนะ อาสัญญา ว่าอาจะกลับมาช่วยหลาน
ไม่ค่ะเปลื้องอาเปลื้องอย่าค่ะ
ไอ้ทาสผู้ภักดี กูจะทำให้มึงทรยศนายมึง เหมือนที่ไอ้ปั้น มันเคยทำเอาไว้กับกู
ข้าจะไม่ยอมให้เอ็งสิงข้าทำเรื่องชั่วๆอีกต่อไปไอ้หลวงนฤบาล เฮ้ย ไอ้มัด ที่ข้าตกใจหมดเลย เอ็งหายหัวไปไหนมาและเอ็งรู้ไหมว่าหลวงนฤบาลมาทำเรื่องชิบหายให้ข้าหมดแล้ว ข้าต้องจัดการกับไอ้ผีชั่วตัวนี้ให้ได้ ข้าจะไปจากที่นี่แล้ว เอ็งจะไปกับข้าไหม
ข้าไปด้วย
ดี เราจะไปหาพระเชียงแสนด้วยกัน เจอเมื่อไหร่ ข้าจะกลับมาจัดการกับไอ้หลวงนฤบาล
คุณปัดครับ คุณทำใจดีๆก่อนนะฮะ ผมเชื่อว่าอับเรื่องจะต้องกลับมา
นี่มันอะไรกันคะ ทำไมทุกอย่างมันถึงได้เลวร้ายลงทุกวัน ฉันไม่เข้าใจ ที่มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้กันแน่เนี่ย
มีจดหมายครับ
ขอบคุณครับ จดหมายถึงพี่ปริญญา
จากใครคะ
ไม่ได้เขียนไว้ครับ
นี่มันลายมือคุณพ่อนี่คะ ฉันจำได้ นี่มันลายมือคุณพ่อจริงๆด้วยอ่ะ
นี่จดหมายจากคุณพ่อคุณนะฮะ
ใช่
นี่มัน ลายมือพ่อจริงๆด้วย
ใช่ค่ะ
จดหมายเนี่ย พ่อเขียนไว้ก่อนตายแต่เพิ่งจะมาถึง
พ่อเขียนว่าไงบ้างคะ
ถึงปริญญา ปัทมาลูกพ่อ เมื่อลูก ได้รับจดหมายฉบับนี้ พ่อขอให้ลูกอย่ากังขาสิ่งใดๆ ที่พ่อกำลังจะบอก ลูกจงเชื่อฟัง และทำตามทุกอย่างที่พ่อสั่ง ก่อนที่ครอบครัวทุกคน จะตกเป็นเหยื่อของหลวงนฤบาล เมื่อ 20 ปีก่อน พ่อกับแม่เคยทำผิดต่อหลวงนฤบาล พ่อพาแม่ของลูกหนีไปจากท่าน ทำให้ท่านโกรธแค้น แม้ตายไปแล้ว ก็ยังอาฆาต วิญญาณของท่าน สิงสู่อยู่ในบ้านบางละมุง เพื่อรอการแก้แค้นพ่อและพวกเราทุกคน คุณหลวง ท่านเข้าสิงพ่อ ใช้ร่างของพ่อไปฆ่าแขกของโรงแรมเรา ท่านต้องการให้พ่อเป็นฆาตกร ต้องหนีตายไปตลอดชีวิต เหมือนที่พ่อ เคยหนีท่านในอดีต ความแค้นของหลวงนฤบาล ยิ่งใหญ่ และอำมหิตเกินใครจะต้านทานได้ ทางเดียว ที่พวกลูกจะปลอดภัย ก็คือหนีไปซะ พาทุกคนออกไปให้พ้นจากบ้านบางละมุง ปิดตายบ้านหลังนี้ แล้วจะได้ย้อนกลับมาที่นี่อีกเป็นอันขาด จงเชื่อฟังพ่อ นี่เป็นคำสั่งครั้งสุดท้ายของพ่อ นี่ ทุกๆอย่าง มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย
พี่ชายคะ คุณพ่อคงไม่โกหกพวกเราหรอกค่ะ
ที่แท้เรื่องทั้งหมดก็เป็นฝีมือผีหลวงนฤบาลเหมือนที่อับเรื่องพูดไว้จริงๆด้วย และอับเรื่องก็โดนผีหลวงนฤบาลสิงให้ทำร้ายคุณมายุรี
เรื่องก็ไม่ผิดสิคะ
พี่จะไปหาเรื่อง
น้องไปด้วยค่ะ
ไม่ต้องครับ คุณรออยู่ที่บ้านแหละเดี๋ยวผมกับพี่ปริญญาจะไปตามหาเอง ป่านนี้เรื่องคงยังไปไม่ไกล รีบไปเถอะพี่
ข้านึกแล้วไม่มีผิด คนดีๆอย่างนายปั้นน่ะเหรอจะฆ่าคนได้ลงคอ
นั่นนะสิป้า
ต้องเป็นฝีมือผีแน่ๆเลย เอ็งเห็นไหม
ไม่อยากเห็นหรอก
ขอให้ตามเรื่องให้ทันด้วยเถอะ
ทำไมมาทางนี้ ไม่ไปออกถนนใหญ่อะ มัด ข้าบอกให้ไปทางโน้นไง นี่ยังไม่ได้ยินข้าเหรอ เอ็งจะพาข้าไปไหนเนี่ยฮะ
ไปลงนรกยังไงล่ะ
ไอ้มัด
กูไม่ใช่ไอ้มัด
หนูหรือบาน มึงจะทำอะไรกู
กูจะให้มึงรู้ว่า ข้าที่ทรยศนายมันเป็นยังไง มึงจะได้รู้ว่าพี่มึงทำอะไรไว้กับกู
มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะมึงจะทำอะไรกูมึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงหยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย กูจะให้มึงตายไปกับกูไงล่ะ
กูไม่อยากให้มึงทำอะไรกูหรอก มึงอย่าด้วย มึงอย่าเข้ามา มึงอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาด้วย อย่าเข้ามา
มึงคิดว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอ?